ได้เรามองไกลเมื่อพลาดแล้ว
ลุยทีมงานเฮา ไป
โอเค
โอเคจะบ่
เจ๋ว
เออ
ไป
แต่นี่ฮะ
ไป เออ
ไปอันนอนน้ำอันกระหอก
โอ้
เอาตอนไหนก็ได้แล้ว
สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเบากุ้งเบาลาว กะมื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยกะตอนนี้นะทีมงานเราเตรียมตัวจะออกไป เที่ยวป่ากับบ่เซิงว่าไปเที่ยวป่าพี่น้องจะไปหากินเลยแล้วก็ไปเลาะเบิ่งธรรมชาติเบิ่งน้ำตกแล้วก็เบิ่งถ้ำเบิ่งต้นไม้ ตอนนี้ก็ฝนตกเดี๋ยวฝนเช้าจะนะเฮาก็สิพากันเตรียมตัว ลุยกัน เย้ฝนก็เริ่มเอื้อนแล้วเด้ อ่ะเตรียมตัวเรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
ร้อย
เตรียมเดินทาง
อ๋อเอาเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วก็พากันลุยทุกคนเฮา
พวกคุณ นี่มันน้ำ
หากะหยุดฝนกะกะยังบ่หยุดปานใดก็ยังตกอยู่แต่บ่แห้ง ไอ้ โอ้เสียงนกแซวๆอยู่ ไปเฮา หาทางลง ลงไปเบิ่งถ้ำแล้วก็เบิ่งน้ำตก เอ้ย เดี๋ยวได้ โอ้ เอาต้นไม้ตีงอยู่มีคนอยู่หลุมบ่ เออนายพรานแอดเพิ่นลงไปก่อนเลย ลงได้อยู่บ่ทางไหน โอ้ นี่แหละ โอ้ ฝุ่นน้ำตกอายุฝุ่นน้ำตกทุกคนผม เอา เนี่ยนายพรานแอดเพิ่นลงไปก่อนเลย ไปได้อยู่บ่ทางไหน เอา พยายามได้ ไป
โอเคป่ะโอเคป่ะ
ดูไปไป ไป ฮะ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ทำไมเนาะมือห้องนะลุดจากนี้นะคือคือลงเลยนะ มันดีนะมันมีต้นไม้น้อยๆเล็กๆมันพอได้เกาะ
ลงไปก่อนนะได้ สองคน โอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆอึ๊บโย โอ้ทุกคนเอ้ย คุณ นี่ เอาไป เออ ทีมงานทำไปก่อนเลย หน้าผานี่สูงทุกคน แต่บูฮูว่าจากแมตร ประมาณ สิบห้าหรือยี่สิบเมตร สูง ไป พากันไปทีมงานเรา อึ๊บ เอาหาบอลจับก่อนเด้อบัดนี้อึ๊บ ไป เออ โอ้ เอาค่อยๆได้ค่อยๆได้ โอ้
ลาดแล้วก็
หา
จีบ
หาจะได้เฟ้มเฮาเอาเลย
เอาเอา
จ้องโซ่เลื่อลงนะ
เอาเด้อเด้อ
จ้องโซ่นี่บ่
ไป ไหวอยู่บ่ไหวอยู่บ่ทางน่ะ
เข้าไปเลย
เอาเลยค่อยๆได้ อืม แบบในหนังเลยเนาะ แบบในหนังเลย เอาไปเอา ตอนนี้ก็ ลงมา ฮอดแล้วนะทุกคน น้ำตกนะอยู่ข้างหน้าครับบ่ไกลนะใกล้ๆก็ประมาณจัก สามเมตรก็ฮอดเสียน้ำตกหลายสด บอนที่เราส่องเมื่อกี้นี่ทุกคนนี่อยู่บอนนี้ ถือว่าคุ้มค่านะกับการลงมา โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้คักเนาะ ไปผ่าน โอ้นำทางลงมาคักอะไรโหอ่าฮะ
เย็นดีขนาด
ยอดเลยผมปาโถเห็นบ่ นี่คือบอนที่เฮาขึ้นไปง่อยแล้วก็ส่องลงมาคือบอนนี้ ความสูงนี่ประมาณโอ้ เศร้าปลายเมตรหรือประมาณนั้นแหละทุกคนประมาณนั้นสูงอืม อ่ะนี่ อยู่บอนนี่รู้สึกว่าเย็นขนาดเพราะว่าละอองน้ำอายน้ำมันพัดสีหน้า แค่มันมายืนอยู่นี่กระซุ่มมันอะไรกระโตเนี่ยฮะ <laughs> เพราะว่าละอองน้ำหรืออายน้ำมันตีตัวตัวเย็นได้อยู่บนนี้รู้สึกดีขนาดเลยทุกคนเลย อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าโอเค ได้มาเบิ่งน้ำตกถือว่างาม อิ่มตาอิ่มใจกับธรรมชาติก็สิพากันเลาะขึ้น เทิงแต่ว่าทางขึ้นในกาลงยากขึ้นก็ยากคือกัน ไป
ไปเลย
ลุยทีมงานเฮา
อืม
ฮะ
โอ้
อ่า
ง่ายอยู่กันคันนี้มีต้นอันนี้นะถือว่าแล้วได้เท่าได้
แต่ว่าขึ้นง่ายๆก็ลงเนาะ ขึ้นสบายกว่า
หืม บ้า แม่แล้วก็ตัวเบา
<laughs>
โอเคแบบนี้
เอา ไปไปเลย ขึ้นต้องจ้องเครือจ้องอย่างไงนะ ไป อืมไป ทางนี่ว่ายากบอกก็ยากแต่ก็พอไปได้ เอาบ่เกินความสามารถ ไป ไปชีวิตละนาภากัน เรือพักสุดท้ายไปนะ
พักสุดท้าย
ชีวิต เรียบร้อย
เฮ้ย
เอา มาแล้ววิทย์บัดนี้ อันนี้คือเป็นราคาที่เราต้องเสียไป เพราะว่าแลกกับความงามของธรรมชาติ เมื่อยเล็กน้อยถือว่าโอเควิทย์แล้วบัดนี้จังได้
โอเค
โอเคอยู่บ่
เดี๋ยว
เออ
ไปมา
ไปเฮาลุยกันต่อ
โอ้ยพี่เอาพี่ได้เขาเนาะ
เออเอาเอาทางด้านพี่เลยเฮา ไป
ถ้าได้มีกิจกรรมต่อไปได้เหรอมันนี้เหรอ
คนวันนี้ก็สิได้พากันเลาะกับ การข้อดีของการมาป่าช่วงฝน มันก็คือได้เบิ่งธรรมชาติงามๆ ต้นไม้เขียวน้ำตกตาดแต่ว่าข้อเสียก็คือการเดินทางมันจะยากหน่อยนึง อ่ะแต่ก็บ่เป็นหยังถือว่าคุ้มค่ากับการมา หลังจากที่มาแต่เลาะเบิ่งน้ำตกเบิ่งถ้ำงามๆก็ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วก็สิได้ออกไปหาลัดแรงไปหาของอยู่ของกิน ก็สิได้หยังก็ยังบ่ฮู้เพราะว่าตอนนี้นะเริ่มจะค่ำแล้วกะทีมงานก็แยกย้ายกันไปหาของกินคนละทางส่วนบ่กุ้งก็ไปกับเบาไก่กุ้งไก่ไปนำกันคือเก่าทุกคน <laughs> แล้วติดตามเบิ่งว่าจะได้ สิได้สิมันหยังแหน่ แล้วก็ว่าทีมงานเฮามีคนใดอ่าพอจะได้หยังเอามาเฮ็ดของอยู่ของกินแลงบ่ ไป ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าดงเด้อทุกคน มุ่งหน้าเข้าดงหาของอยู่ของกิน ก็ได้หยังก็อ้าวนกหนู แล้วก็เห็ดหอน ได้หยังก็เอามาทุกคนเลย ไป เฮาก็ เลาะป่าเลาะดงคือเก่า ไปพี่น้อง พากันเลาะเข้าดงได้ไหม เสียงนกเสียงหยังหลายอยู่พลาดทุกคนพลาด ลมลมฝนตกใหม่ๆทางมันมื่นตอนนี้ก็เราออกมาจากป่าแล้วออกมาด่านก็จะได้เดินทางกลับแคมป์เฮาตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วตะเวนใกล้สิตกดินแล้วทุกคนอยู่เทิงด่านนี่มันสูงหาแนมเบิ่งตะเวนใกล้สิตกดินงามฮะมีแต่สายภูนะสายภูอ้อมหมดถือว่างามอยู่นี่เฮาอยู่จุดที่สูงที่สุดของด่านสูงเอ้าพากันเดินทางกลับไปแล้วพุ่นแคมป์เฮาก็อยู่พุ่นพอดีพากันไปเบิ่งว่ามื้อนี้จะเฮ็ดหยังกินเบิ่งนายพรานก่อนได้หยังแหน่เพราะว่ามื้อนี้บ่าวกุ้งก็ไปหากินค่ำแล้วมาจากอ่ามาจากเลาะเบิ่งน้ำตกเบิ่งธรรมชาตินะนะค่ำแล้วก็เลยบ่ได้หยังแต่ว่าส่วนนายพรานนะเพิ่นไปแต่แต่เว้นตั้งแต่เฮาไปเลาะแต่เว้นเพิ่นก็ไปลัดแรงเลยเดี๋ยวติดตามกันนะครับทุกคนว่ามื้อนี้จะได้หยังมากินแลงนะแต่เฮาบ่ซีเรียสเด้อได้หยังกินก็เอาโอเคกลับมาฮอดบ่อนแล้วทุกคนมื้อนี้โอ้ยพอดีค่ำพอดีมืดพอดี
ดีแล้วอัน
ทีมงานเฮากลับมาฮอดก่อนแล้วนะนายพรานเพิ่น
ผู้แล้ว
ฮะ
มีมานมุดที่ไงแห้งเว้ย
เป็นจังได
แห้งนะ
เป็นจังไดนายพรานใหญ่หมานอยู่บ่
พอได้กิน
โอ้
ให้อยู่
บ่พลาดเนาะ
อ่า
บ่พลาดนายพรานเพิ่นไปเลยบ่กุ้งกับบ่ไก่บ่ได้หยังคือเก่าบ่ได้หยัง <laughs> เพราะว่าอ่าพาพ่อบ้านไปเลาะเด้เลาะเบิ่งน้ำตกแล้วก็เลาะเบิ่งถ้ำกลับมาก็พอดีเกือบค่ำเลยแล้วก็พากันพากันไปลัดแลกกับบ่ไก่นั่นนึงแล้วก็กลับมาเอ้า
เข้า
ของกินแลงครับบ่ไก่นี่
เออ
มังกรทอง
เป็นอะไร
ก็
เป็นไดเจ้ากับข่อยนี่กุ้งไก่นี่ไปนำกันนี่
อันนี้ เป็นเป็น
เจ้าผลประมาณ
เต็ม
กระเหาะ
เลย
เป่า
กระเหาะผสมกระแตนะ
เอามึงดู
น่าจะกระแตผสมกระเหาะเพราะว่า
เออ เอา
หางนี่เป็นหางกระแตโตเป็นสีกระเหาะ
เป็นไดบัดนี้ จักกะหมานบ่จักเนาะ อืม
บ่ บ่ค่อยเห็นได้แบบนี้ ปกติหางแดงอันนี้มันเป็นหางอัน
เอ็ดบัดนี้ ไปการสอดแจ้งแล้วเนาะบัดนี้
หางกระแต
เอาโว้ย
โอเคเดี๋ยวสิภาพ
โอ้ยตายบัดนี้
ยันมืดนี่นอนกับไปจัก
เออเออแล้วตายแล้วบัดนี้
ก็มือนอนแล้ว
นี่
ผสมก็ห่อดิน
นายพรานเพิ่น ได้กระหอกกระหอกยังก่อนนี่ฮะ
เอา
คือคือเป็นอันนี้ ว่ากระหอกยังคือเป็นอันนี้
ก็โอ้
ผสมกัน
ย
ฮะกระหอกผสมกระแต อะไร
ว่าได้กะ
มันจะได้ข้ามสายพันธุ์
เริ่มไหม
หางกระแต
อืมหางกระแตโตกระหอก
มันมีรุ่นนี้ก็มี
โอ
บ่
้
เป็นสายพันธุ์คือสายพันธุ์มา
แมน บ่แมนบ่แมนแนวนี้มันเป็นแนวนี้
ตั้ง ตั้งมันแนวนี้เนาะ
มันเป็นอะไร
บ่
ฮะ
คือ
จังได๋
เรื่องเล่ามันเป็นเรื่องเล่าได้
เออเออเออเรามาดูอ่ะ
นั่นนะ
แล้วแล้ว
อ่ะ
เรื่องเรา
หมอกระแตนี่ฮะ
เออ
ไปอันนอนน้ำอันกระหอก
โอ้อาสันบ่
อ่า
เอาไปนอนน้ำกูนน้ำกัน
เออนอนอยู่ในก้นเดียวกัน
เออ แล้วลงบ่บัดนี้
ห้อย มันกัด
เออ
กัดที่หมอนี่มันจะหายไปตัดเอาหางมันกระแตมาใส่ซะ
โอ้จังซั่นบ่
เอ อมันเลยมาเป็นนั่นนี่
เอาเรื่องเล่าบ่นี่ฮะ
เออเรื่องเรา
โอ้จัง
เรากับมัวๆเนี่ยเนาะ
จังซั่นเนาะ
เออ
หาก็เคยยินแล้วทุกคนเอ้ยบ่กุ้งกะ
เอา
กันมืดกับป้อง
ก๊อกบาทนี่
เอา
นึงอะ ที่แล้วมันมีเรื่องแล้วหลายกว่านี้หั่น
เออ
อืม
ได้
เป็นจังได๋นายพรานนี่หมานอยู่บ่เจ้า
บ่ประมาณ
เออ
คือเก่าอันนั้น
คือเก่า
เออ
มื้ออื่นเช้าประมาณมื้ออื่นเช้า
หมานตะน้ำตกมื้อนี้เนาะเนาะ
มื้ออื่นมื้ออื่นเช้าพอเจอจุดมาแล้วมื้ออื่นเช้ามีลุ้น้แล้วมื้ออื่นเช้า
เออ โอ โอเคโอเคเอา
พอจะได้ยินเสียง
เข้านะมือแรงนะ
เอาเอาลุ้นลุ้นต่อลุ้นต่อ
เข้ามือแรง
เอามาแรกบ่เฮา
เออมือแรง
บอกให้เจ้ากับข่อยนี่ตั้งแต่มา มื้อแรกเอามื้ออื่นมื้ออื่นแล้วมื้อ
เออ
อันนี้มื้ออื่นนี่มื้อสุดท้ายนะ
จนหอดมือเมื่อ
จนฮอดมื้อเมื่อ
ยับได้เรื่อยๆ
คือว่าทุกคนกุ้งไก่
ที่จะได้
เออ
ยกขนกระหอกไปก่อนทุกคน เมนูเฮามื้อนี้ก็ผักคั่วกระหอก คือว่ามื้อนี้ก็โอเคอยู่ของกินเฮา
คือเสร็จพอเบียร์หลัง
กะว่าสิบ่ได้เด้อทุกคนแต่ยังได้อยู่ มีนายพรานใหญ่เพิ่นมานำก็ถือว่าโอเค
เจ็บกว่าเลย
สาขี้สาควายล้างเรียบร้อย เอา เอาไป เฮ็ดกินกัน กะเมนูเฮามื้อนี้สิผักคั่วได้เปลี่ยน เปลี่ยนเมนูเพราะว่ามื้อหน้าเฮาลาบไปเด้ เรียบร้อยอื้อ เอาสานต่อบัดนี้เจ้า เอามาเฮ็ดกินบัดนี้
อ้าว
เปลี่ยนพ่อครัวใหม่
หลายปีหรือว่าหยาบแท้
มื้อนี้เมนูเฮ็ดสบายๆได้ผักคั่ว
เป็นคนเฮ็ดมัน
กินข้าวแลงแล้วเฮ็ดกินแลงแล้วก็สิไปหาเลาะก้านมื้อนี้เพราะว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายมื้ออื่นก็จะได้เดินทางกลับ อันนั้นทุกคนนี่ อยู่บ่อนเฮ็ดกินนี่ก็เฮ็ดละโงกป่งขึ้นมานี่กำลังป่ง กำลังจุ่มๆอยู่ มันหลายทุกคนเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าบ่มีคนมาหาหั้นนะ มันอยู่ไกลแล้วคนก็บ่ค่อยมา ขนาดอยู่บ่อนเฮ็ดกินยังมีนี่
เนาะบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เออย่างเหยียบไปเหยียบมาอ๋อบ่อนนี่แล้วเนาะ
เอาไว้อยู่แล้วนะครับ
อ่า เปลี่ยน พ่อครัว มื้อนี้เพิ่นขอเฮ็ดเองนะเพิ่นว่า เฮ็ดแซ่บๆสู่กินเด้
เป็นไงได้
ได้ได้บ่ไก่ เอ้ย
ครับผม
เอาบ่ก่อนทองเข้าไปแล้วคือว่าตาลอยบัดนี้
เออ
สิได้ไปก้านอยู่บ่เฮานี่
โอ้ย
เอาโกย
ยากเด้อ
เออฮั่นเด้ ฮั่น
มังกรทองอันกลมล่ะ
พิลึกเนาะ
เออ
โอ้ แล้วบัดนี้ทุกคน อืม
อยากรับตัว
บ่เป็นหยังเฮา
เขามังกรทองเฮ็ดเดียก
เฮาพากันไปก้านในความฝันก็ได้เฮานะ
เออ
เออเจอกันในความฝันพุ่นแล้วเฮา
มื้อเช้า
โอเค
ดัดเช้า
แล้วเฮ็ดอยู่ มันเฮ็ดอยู่นะเฮ็ดนอกเฮ็ดเช้า ตอนเช้าตอนแรกก็ได้แล้ว
อืมเจอแดงก็
เอาเรียบร้อยทุกคนบัดนี้ เดี๋ยวทาหอมแดงชุบจังไดก็ เรียบร้อย
โอ้ย
อ๋อ โอ้เต็มถ้วยเนาะเอาสองถ้วยเป็นยัง สองสองถ้วยเอาอืม
ล้น
อืม
เอา
เอาเรียบร้อยทุกคนบัดนี้
มามากินข้าวแลงกันทุกคน
ผักขั่วก็หอกผักขั่วสดน้ำคือเก่า
มันถอยหัวบ่
มามามา
โอ้มันโหแต่ตั้งบิด
ชิมมันกันเมื่อคำแรกเฮา
เอา
ปาโท
ชิมดู
นี่แหละ
เคยนั่งนั่น มาเคยนั่งนั่น
เอาแม่มกินดิบนี่ เล่นบุบิด
เอา
ฮ้อนๆทุกคน
โอเคทุกคนนะขอเวลากินข้าวแค่นั้นก็มานี่
อืมโอเค
ไม่มีเวลาหา
แซ่บ
ไปกับพอดีในพานเพิ่นได้ก็ห้องมา ก็เลยเฮ็ดกินนะครับ
เอามื้อนี้ก็ถือว่าแล้วแรงไป กะกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยการแล้วแรงไปอีกหนึ่งมื้อ กะ มื้อนี้อ่านายพรานแอดเพิ่นได้กระหอกมาพักครัวสู่ทีมงานเฮากินกะโอเคมื้อนี้ก็ถือว่า โอเค อาหารแลงเฮากะสำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายทุกคนกะมื้อนี้ก็พาเนาะพี่น้องทุกคนไปเที่ยวแล้วก็ไปเลาะด่านอ่าไปเบิ่งธรรมชาติแล้วก็ไปเบิ่งน้ำตก กะโดนๆจะได้ไปเทื่อทุกคนเอ้ย กะแล้วก็ ไปหาลัดแรงกับบ่ได้หยังเพราะว่าเฮากลับมาจากอ่าไปเที่ยวน้ำตกกะค่ำแล้ว กะพอดีอ่านายพรานเพิ่นได้ของมาเฮ็ดสู่อยู่สู่กิน เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนที่ติดตามและครับชมทางสกุงบาลามาตลอดคลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี